สวัสดีนักศึกษาวิชาทหารชั้นปีที่ 3 ของศูนย์การฝึกนักศึกษาวิชาทหารมณฑลทหารบกที่ 33 ที่รักทุกนาย วันนี้เราจะมาเรียนรู้กันในเรื่องของวิชาการปรับการยิงเครื่องยิงลูกระเบิดและปืนใหญ่ โดยอาจารย์พันตรีประจวบกันแก้ว อาจารย์วิชาทหารปืนใหญ่ของศูนย์การฝึกนักศึกษาวิชาทหารมณฑลทหารบกที่ 33 จะมาให้ความรู้กับพวกเราในวันนี้ เครื่องยิงลูกระเบิดและปืนใหญ่เป็นอาวุธที่สามารถทำการยิงได้ด้วยกัน 2 วิธีนะครับ วิธีแรกก็คือการยิงเล็งตรงนะครับ ก็คือพลยิงสามารถเล็งอาวุธไปยังเป้าหมายได้เลยนะครับ วิธี 2 ก็คือการเล็งจำลอง คือพลยิงไม่สามารถมองเห็นเป้าหมาย ก็จะต้องดำเนินการผ่านส่วนสัมพันธ์นะซึ่งจะมีเจ้าที่ประกอบกันด้วยกัน 3 ส่วน เรียกว่าชุดหลักยิงสำหรับชุดหลักยิงประกอบไปด้วยเจ้าหน้าที่ 3 ส่วนด้วยกันนะครับ ส่วนแรกก็คือผู้ตรวจการหน้านะครับ หรือผตนนะครับ เป็นผู้ที่เห็นเป้าหมาย ส่วนที่ 2 ก็คือศูนย์อำนวยการยิงสอยนะครับ เป็นผู้ที่ดำเนินการเปลี่ยนคำขอยิงเป็นคำสั่งยิงนะครับ แล้วส่วนสุดท้ายก็คือส่วนยิงก็คือส่วนของอาวุธ ไม่ว่าจะเป็นปหรือคอนะครับทำการตั้งคำปืนตามคำสั่ง แล้วก็ทำการยิงไปอย่างเป้าหมายสำหรับความสัมพันธ์ของชุดหลักยิงนั้น จะเริ่มขึ้นเมื่อผู้ตรวจการหน้านะครับมองเห็นเป้าหมาย ก็จะดำเนินการกำหนดที่ตั้งเป้าหมาย แล้วก็ดำเนินกรรมวิธีขอยิงนะครับ มายังศูนย์อำนวยการยิง ศูนย์อำนวยการยิงก็จะดำเนินการเปลี่ยนคำขอยิงนั้นนะครับ เพื่อให้เป็นคำสั่งยิง เมื่อพร้อมแล้วก็จะส่งไปที่ส่วนยิงนะครับ ส่วนยิงก็จะทำการตั้งหลักฐานยิงตามที่ได้รับคำสั่งมาจากศูนย์อำนวยการยิง แล้วก็ทำการยิงไปยังเป้าหมายนะครับ แล้วก็รายงานให้สอยทราบนะครับสอยก็จะแจ้งไปที่ผู้ตรวจการหน้านะครับ ว่าได้ดำเนินการยิงไปแล้ว เมื่อตรวจผลการยิงเรียบร้อย ผู้ตรวจหน้าก็จะดำเนินกรรมวิธีในการดำเนินในขั้นต่อไป เมื่อเราได้รู้และเข้าใจในการทำงานของเจ้าหน้าที่ทั้ง 3 ส่วน ก็คือชุดหลักยิงว่ามีความสัมพันธ์กันอย่างไร ต่อไปเราก็จะมาพิจารณาเป้าหมายที่เหมาะสมที่จะทำการยิงด้วยปอและคอ ซึ่งดูได้จากภาพฉายนะครับ ซึ่งเราจะต้องพิจารณาถึงภัยคุกคามที่เกิดกับฝ่ายเรา แล้วก็ประการที่ 2 ก็คือความคุ้มค่านะครับของสิ่งที่เราจะเสียไปคือจำนวนลูกกระสุนนะครับที่ใช้ยิงไปนะครับ ขั้นตอนการปฏิบัตินะครับตามมาตรฐานของผทนมีหน้าที่อยู่ด้วยกัน 4 ประการนะครับ อันแรกก็คือการค้นหา กำหนดที่ตั้งเป้าหมาย 2 ก็คือการเตรียมแล้วก็ส่งคำขอยิง 3 ก็คือการปรับการยิงเมื่อจำเป็น ประการสุดท้ายก็คือการเฝ้าตรวจและก็รายงานผลการยิงหาผล เครื่องมือที่ผู้ตรวจการหน้าใช้ในการ ตรวจการ ค้นหาและกำหนดที่ตั้งเป้าหมาย ได้แก่กล้องส่องสองตา การวัดมุมด้วยมือ เข็มทิศ แผนที่ แผนพัดตรวจการ ภาพร่างภูมิประเทศสังเขป กล้องส่องสองตาใช้วัดหามุมทางข้างนะครับ และสามารถวัดมุมดิ่งได้ด้วยนะครับ สำหรับหน่วยวัดของกล้องส่องสองตาก็จะเป็นมิลเลียมนะครับ สำหรับภาพ ประจำแว่นแก้วของ กล้องส่องสองตา ตัวเลขกำกับของการวัดมุมทางข้างจะเป็นจำนวนเต็ม 10 มิล ตามภาพนะครับก็สมมติว่า ผู้ตรวจการหน้า ตรวจการ พบรถถังจอดอยู่ริม ต้นไม้นะครับ สิ่งแรกที่จะต้องทำก็คือการกะระยะจากตัวเองไปยังรถถังนะครับ ก็คือระยะตม.ในภาพก็จะได้ 2,000 เมตร จากนั้นก็จะดำเนินกรรมวิธีในการขอยิงไปยังศูนย์อำนวยการยิงนะครับศูนย์ยิงเมื่อดำเนินหลักฐานเสร็จร้อยแล้วก็จะส่งคำสั่งยิงไปที่ส่วนยิง ได้กระสุนมาจำนวน 1 นัด หลังจากที่ศูนย์อำนวยการยิงได้แจ้งบอกผู้ตรวจการหน้าว่าได้ยิงกระสุนไปแล้ว ตัวหน้าก็จะนำกล้องส่องสองตาขึ้นจับภาพ การเล็งไปที่เป้าหมาย เพื่อวัดค่ามุมทางข้าง โดยให้มาตราศูนย์อยู่ที่บริเวณกึ่งกลางเป้าหมาย โดยที่ตำบลระเบิดเกิดบริเวณเลข 4 แสดงว่า มุมทางข้างเท่ากับ 40 มิลเลียม จากนั้นเราก็นำสิ่งที่เราหาได้ มาคำนวณในสูตรมิลเลียมเพื่อหาระยะทางทางข้าง โดย W แทนความกว้างซึ่งอยู่ตรงข้ามกับมุมที่เราวัดได้หน่วยเป็นเมตร R เท่ากับระยะใน1,000 เมตร โดยเราคำนวณระยะได้เท่าไหร่ก็เอาจำนวน 1,000 เมตรไปหาร M คือมุมทางข้างเป็นมิลเลียมที่เราวัดได้ ตามภาพต่อไปนี้ จากนั้นเราก็นำค่าที่เราหาได้มาแทนค่าในสูตรมิลเลียม โดย R เราหาได้ 2,000 ตัวเลขที่ใช้ก็จะหารด้วย 1,000 ได้กับ 2 M 40 มิลเลียม ดังนั้นระยะทางทางข้างที่คำนวณได้ก็คือ 80 เมตร การวัดมุมทางข้างด้วยมือแทนกล้องส่องสองตา ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่สะดวกและรวดเร็ว แต่ทั้งนี้ ผู้ตรวจการหน้าจะต้องหาค่าต่างๆของมือของตนเองไว้ก่อน สำหรับการวัดมุมด้วยมือ เป็นไปตามค่ามาตรฐานดังภาพฉาย เครื่องมือชนิดต่อไปของผู้ตรวจการหน้าก็คือเข็มทิศ ที่นักศึกษาได้เรียนมาในชั้นปีนี้ ก็จะเป็นแบบเข็มทิศเลนเซติก เพื่อหาหลักฐานเป้าหมาย มุมภาคแนวตม.เป็นจำนวนเต็ม 10 มิล เครื่องมือตรวจการชนิดต่อไปได้แก่แผนที่ ซึ่งเราจะใช้ในการอ่านพิกัดใกล้เคียง 100 เมตร หรือว่า 10 เมตรตามความต้องการ ต่อไปเราจะมาศึกษาการปฏิบัติหน้าที่ของผู้ตรวจการหน้าทั้ง 4 ประการ ประการแรกการกำหนดที่ตั้งเป้าหมาย คือการหาหลักฐานและรายละเอียดต่างๆเกี่ยวกับที่ตั้งเป้าหมาย เพื่อส่งให้สอย.ใช้คำนวณทิศทางการยิงให้กับส่วนยิงในการยิงทำลายเป้าหมาย โดยผู้ตรวจการหน้าจะเลือกวิธีการกำหนดที่ตั้งเป้าหมายได้ 3 วิธีดังนี้ 1. วิธีพิกัดฉาก 2. วิธีโพล่า 3. วิธีการย้ายจากจุดที่ทราบ วิธีพิกัดฉากหลักฐานประกอบด้วยพิกัดเป้าหมายใกล้เคียง 100 หรือ 10 เมตร มุมภาคทิศแนวตม.จำนวนเต็ม 10 มิลเลียม พิกัดโพล่า โดยผู้ตรวจการหน้าต้องบอกที่อยู่ของตัวเองให้กับศูนย์มายิงทราบก่อนล่วงหน้า โดยมีหลักฐานดังนี้ มุมภาคแนวตรวจการเป้าหมายจำนวนเต็ม 10 มิลเลียม ระยะที่ตรวจการเป้าหมายจำนวนเต็ม 100 เมตร สูงขึ้นหรือต่ำลงจากที่ตรวจการจำนวนเต็ม 5 เมตร วิธีย้ายจากจุดที่ทราบจุดอ้าง โดยหลักฐานประกอบด้วยจากจุดอ้าง มุมภาค แนวตมจำนวนเต็ม 10 มิลเลียม ซ้ายหรือขวาจำนวนเต็ม 10 เมตร เพิ่มหรือลดจำนวนเต็ม 100 เมตร สูงขึ้นหรือต่ำลงจำนวนเต็ม 5 เมตร จากจุดอ้าง หลังจากที่เราได้กำหนดที่ตั้งเป้าหมายเสร็จเรียบร้อยแล้ว หน้าที่ต่อไปของเราก็คือ การเตรียมและส่งคำขอยิง ซึ่งมีทั้งหมด 6 หัวข้อได้แก่ 1. การแสดงตนของผู้ตรวจการหน้า 2. คำเตือน 3. การกำหนดที่ตั้งเป้าหมาย 4. ลักษณะเป้าหมาย 5. วิธีโจมตีเป้าหมาย 6. วิธียิงและการควบคุม คำขอยิงจะส่งเป็นคำพูดเป็น 3 กลุ่มใหญ่ๆ แล้วหยุดให้สย.ได้ทวนข่าวความถูกต้องในแต่ละตอนดังนี้ กลุ่มที่ 1 การแสดงตนของผู้ตรวจการหน้า ตามด้วยคำสั่งเตือน กลุ่มที่ 2 ที่ตั้งเป้าหมาย กลุ่มที่ 3 ลักษณะเป้าหมาย วิธีโจมตีเป้าหมายถ้ามี วิธียิงและการควบคุมถ้ามี ในภาพเป็นองค์ประกอบคำขอยิง และลำดับคำขอยิงทั้ง 3 วิธี โดยอาจารย์จะยกตัวอย่างคำขอยิงตามกลุ่มให้พวกเราได้ฟังดังนี้ กลุ่มที่ 1 ลพบุรี 18 จากลพบุรี 24 ปรับการยิงเปลี่ยน กลุ่มที่ 2 พิกัด 4250 6250 มุมภาค 800 เปลี่ยน กลุ่มที่ 3 ทหารราบข้าศึก 1 หมวด เปลี่ยน สำหรับข้อ 5 ข้อ 6 หากผู้ตรวจการหน้าไม่ส่ง ศูนย์อำนวยการยิงจะพิจารณาให้ตามความเหมาะสม ในการส่งคำขอยิงแต่ละกลุ่มจะต้องรอให้ศูนย์อำนวยการยิงทวนข่าวให้ถูกต้องก่อน หากศูนย์อำนวยการยิงทวนข่าวมาผิดให้รีบแก้ไขให้ถูกต้องก่อนที่จะดำเนินการส่งคำขอยิงในกลุ่มต่อไป เมื่อส่วนยิงได้ยิงกระสุนมาแล้วไม่ถูกเป้าหมาย หน้าที่ที่จำเป็นต่อไปของผตนคือการปรับการยิง ผู้ตรวจการหน้าจะต้องตรวจตำบลกระสุนตก โดยให้ตรวจดูกึ่งกลางตำบลระเบิดว่าอยู่ทิศทางใดของแนวตม ให้ตรวจทางระยะก่อน แล้วกลับมาตรวจทางทิศ และลงหลักฐานการตรวจในตารางการตรวจ การแก้ไขการยิงพร้อมกับวาดภาพสังเขป การตรวจทางระยะจะได้ผลการตรวจตามตัวเลขในภาพดังนี้ เลข 1 หน้าเป้าหมาย 2 หลังเป้าหมาย 3 ระยะเป้าหมาย การตรวจทางทิศ จะได้ผลการตรวจตามตัวเลขในภาพดังนี้ 1 ซ้ายเป้าหมาย 2 ขวาเป้าหมาย 3 ตรงทิศ ในการตรวจทางทิศจะต้องวัดมุมทางข้างเพื่อนำมาคำนวณในการแก้ไขการยิงด้วยกล้องส่องสองตาหรือการวัดมุมด้วยมือ ในภาพเป็นการแสดงผลการตรวจทั้งทางระยะและทางทิศต่อเป้าหมาย เมื่อได้ผลการตรวจแล้ว ก็นำมาบันทึกลงในตารางการตรวจและการแก้ไขการยิง หากไม่มีเครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์แล้ว การแก้ไขทางระยะจะต้องใช้ความสามารถเฉพาะตัวของผู้ตรวจการหน้า ในการกะระยะว่ากระสุนตกหลังที่หมายหรือหน้าที่หมายเป็นจำนวนกี่เมตร การตรวจทางทิศจะได้ระยะจากการคำนวณจากการวัดมุมทางข้าง สำหรับการแก้ไขการยิงจะปรับไปในทิศทางตรงกันข้ามกับผลการตรวจ เป็นระยะสองเท่าของระยะที่คำนวณได้ เพื่อสร้างห้วงควบที่เหมาะสำหรับการยิงหาผลต่อไป เมื่อผู้ตรวจการหน้าได้ปรับการยิงจนเข้าขั้นการยิงหาผลและส่วนยิงได้ดำเนินการยิงหาผลเรียบร้อยแล้ว หน้าที่ต่อไปของผู้ตรวจการหน้าก็คือการเฝ้าตรวจและรายงานผลการยิง ตัวอย่างดังนี้ จบภารกิจที่ตั้งยิงปืนกลข้าศึกถูกทำลาย ข้าศึกหนึ่งหมวด ตาย 10 คน บาดเจ็บ 20 คน เปลี่ยน
จากการที่อาจารย์ได้บรรยายมา หวังว่านักศึกษาวิชาทหารคงเข้าใจขั้นตอนการปฏิบัติภารกิจของผู้ตรวจการหน้าได้ ซึ่งเป็นไปตามหน้าที่ 4 ประการ ส่วนจะมีการปรับหรือไม่จำนวนกี่ครั้งจึงจะจบภารกิจ ก็ขึ้นอยู่กับปัจจัยแวดล้อม เช่น งานแผนที่ การกำหนดที่ตั้งเป้าหมายว่าถูกต้องเพียงใด และความชำนาญของผู้ตรวจการหน้าเองเป็นส่วนสำคัญ ดังนั้นเราต้องฝึกให้เกิดความชำนาญ เพื่อเราจะได้ปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างสมบูรณ์ ในห้องเรียนนี้ อาจารย์ยังได้บรรจุตำราและข้อสอบ ให้นักศึกษาวิชาทหารได้ศึกษาเพิ่มเติม และประเมินความรู้ของตนเอง หวังว่านักศึกษาวิชาทหารทุกนายจะได้ตั้งใจศึกษาหาความรู้เพิ่มเติม ฝึกทดสอบการปฏิบัติตามหน้าที่จนเกิดความชำนาญเพื่อใช้ประโยชน์ต่อไป อาจารย์ขอให้นักศึกษาวิชาทหารทุกคนจงโชคดี ปลอดโรค ปลอดภัย ด้วยกันทุกคน สวัสดี